อภิมหาความยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีที่ไม่ควรพลาด ขอเชิญเที่ยวงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกสิบเจ็ด ถึง ห้า มกราคม หกสิบแปด ณ บริเวณตรงข้ามมหาลัยปทุมธานี สามแยกเทคโน จังหวัดปทุมธานี พบกับมหกรรมสินค้าราคาถูกสวนสนุกชุดใหญ่เต็มบริเวณงาน ลิ้มรสอาหารอร่อยมากมายหลากหลายเมนู เลือกซื้อสินค้าร้านดังจาก TikTok สินค้าแฟชั่นและอื่นๆอีกมากมาย พลาดไม่ได้ทุกคืนชมคอนเสิร์ตศิลปินดัง ยี่สิบหก ธันวาหรรษาเปิดงานกับศิลปินสาวเนสพรอำนาจ
คืออัปสราลงป่ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอยากเซินจนหลงสาว
ยี่สิบเจ็ด ธันวาชมคอนเสิร์ตราชินีหมอลำซิ่งร้อยลีลาบัวผันทั้งโส
สวรรค์บัญชาหรือว่านรกเป็นใจ ที่ทำลงไป เพราะใจมันปรารถนา
ยี่สิบแปด ธันวาคอนเสิร์ตลูกทุ่งอินดี้ร้อยล้านวิวแซคชุมแพ
ว่างครับ โสดครับ จีบได้ครับแฟนผมบ่มี ผู้หญิงเต็มโต๊ะอยู่นี่มีแต่แฟนหมู่
ยี่สิบเก้า ธันวาชมคอนเสิร์ตแมนมณีวัน
คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม คนเมาก็มีหัวใจเด้อ
มาพร้อมกับศิลปินสาวสุดเซ็กซี่ปูแดงจอนนี่มิวสิก
จังหวะนี้มันต้องมีเหล่าขาวโบกกระชากให้มันและเจ้าทั้งเขาหัวใจ
สามสิบ ธันวาสะใจวัยมันกับคอนเสิร์ตวงเฟรม
บอกได้ไหมว่าใจคุณยังโสดคืนนี้ผมยืมควงแขนหน่อยคุณโอเคไหมถ้าเราจะไปฟื้นพับกันหน่อย
สามสิบเอ็ด ธันวาส่งท้ายปีเก่าเร้าใจกับคอนเสิร์ตไข่มุกเพนซินีแอนมิสเตอร์เบียร์
เจ็บเรียกร้องบ่ได้แต่ใจก็ยอมสู้ทน มีเพียงหนึ่งเหตุผล ก็คือรักรู้ไหม
หนึ่งมกราคมต้อนรับศักราชใหม่กับคอนเสิร์ตศิลปินสาวขิมเบญญา
น้องสิตายคันว่าอายกลับไปกินของเก่า คนที่เศร้า ก็คือน้องที่เห็น ตำตา
สองมกราคมเซ็กซี่สุดหวือหวากับคอนเสิร์ตน้ำแข็งทิพวรรณ
เป็นคนผมสั้นผิวบ่ขาวสักลายเต็มแขนอยากเป็นแฟนกับเจ้าสิได้บ่ เมาแล้วหักอยากเจ้าเมียนสิได้บ่ดื้อเติบอยู่ได้
สามมกราคมชมคอนเสิร์ตหมอลำสาวเสียงห้าวบิวจิตรชริยา
เศร้าบนถิ่นดอกบัวบานเชื่อลูกเชื่อหลานพระวอพระตา สาวสีเมืองใหม่ ในนามบิวจิตรชริยา
สี่มกรามาแล้วศิลปินสาวเพลงดังพบกับโบซุปเปอร์วาเลนไทน์
ความลับไม่รั่วไหล ไว้ใจได้เลยพี่ อยากลองให้รู้สักที จะเป็นพ่อมีหรือลูกแม่
ห้ามกราคมปิดท้ายงานสนุกสนานกับคอนเสิร์ตพลอยพุ่มพวง
แฟนเจ้าเข้ามาจีบคอยเองคอยห้องเพลงอยู่บ้านมวนมวนบอกให้นัดบอกให้ส่วนไผไปสวีทร้านกาแฟ
มาพร้อมกับศิลปินหนุ่มเพลงดังบุษบาพบกับเมนทอน
บุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่ปอง ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดทรงสวยเกินใคร
พลาดไม่ได้ ยี่สิบหก ธันวาคม หกสิบเจ็ด ถึง ห้า มกราคม หกสิบแปด ขอเชิญเที่ยวงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ณ บริเวณตรงข้ามมหาลัยปทุมธานี สามแยกเทคโน จังหวัดปทุมธานี สนใจจองร้านค้าติดต่อเฮียสมชายดินแดง โทร ศูนย์ เก้า แปด หก เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ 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 และ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ เก้า ห้า หก ห้า หก รับประกันความสนุกยิ่งใหญ่ต้องไปทุกวันอยู่แล้ว